เรารู้สึกว่าเราเปิดประตู รถ
อา
แล้วเดินออกไป กับโน้ตบุ๊ก มูลที่บอกว่าอ้าวเฮ้ย เขาตกใจกัน ออกมาได้ไง เราก็ ทันทีแล้วเราก็หันไปดูรถ
รถเป็นยังไง?
เฮ้ย รถปิดอยู่
ฮะ
รถประตูปิดอยู่
รถประตูปิดอยู่
และก็บี้แบบคือรถเข้าใจว่ารถสิบล้อกับรถยาริสอะ
อุ๊ย
สูงกับเตี้ย
เออ
รถปิดอยู่ แล้วนี่ เหวอ เฮ้ย
เออ
วิญญาณ กลับมาอีกแล้วกลับคิดว่าเป็นวิญญาณอีกแล้ว
เออ
กำลังคิดว่า ดูหนังเยอะตัวเป็นวิญญาณที่แบบมีความแข็งแรงสามารถทำตนเป็นตนได้
เออ
คิดงั้นเลย แล้วตัวเองไม่มีแผลสักแผลหนึ่ง
อ้าว